โคราชฝนตกทั้งวันวันนี้อ๋อสวัสดีครับพระเจ้าประดาสัก ว่าน้ำมันหมด
ต้องสามแก้ครับ
ได้แยก ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะครับ เมนูสุดท้ายของวันนี้นะครับ เปิดเปิดด้วย เปิดด้วยปลานึ่งนะครับ แล้วก็จบท้ายด้วยปลานึ่งนะครับอุ้ยเลขเก้าเก้าเก้าสวยมากนะครับ แล้วก็ถูกใจแปดแปดนะครับ เลขสวยมากนะครับทุกคนเก้าเก้าเก้าแล้วก็แปดแปดนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ อาจจะทำอะไรไม่ถูกใจไม่ถูกตาใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆนะครับทุกๆครูขอบคุณมากๆนะครับ พยายามบรรดาศักดิ์ด้วยนะทุกๆคนนะครับทุกๆคนเลยพี่ชีวะด้วยครับ มาอยู่ตั้งแต่ต้นนะครับพี่หมิวด้วยนะครับโบโบด้วยนะครับ ทุกๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็โป่งมั่นแก้วด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ